สำนักพระราชวังเผยแพร่แถลงการณ์ฉบับที่ 3 ถึงพระอาการประชวร ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา พระอาการโดยรวม ในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถและเครื่องมือ เพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการณ์เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา พระองค์ทรงพระประชวรหมดพระสติ โดยอาการทางพระหทัย ได้ส่งเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ความทราบกันทั่วแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษารายงานลงรายละเอียด ในแถลงการณ์ฉบับที่ 3 จากสำนักพระราชวัง สรุปอาการวินิจฉัยว่า พระอาการประชวรหมดพระสติ เกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรง จากการอักเสบของพระหทัย จากเชื้อไมโครพลาสมา ทำให้ทรงหมดพระสติ และประชวรในเวลาต่อมา พระอาการโดยรวมในขณะนี้ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถ และเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย ปอดและไต รวมทั้งพระโอสถปฏิชีวนะ และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป แถลงการสำนักพระราชวัง เกี่ยวกับพระอาการประชวร ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ฉบับล่าสุด ประกาศออกมา หลังจากฉบับที่ 2 ทั้งสิ้น 19 วัน นับจากวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2565 จากวันที่ 7 มกราคม เวลา 12:42 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปทรงติดตาม และเยี่ยมพระอาการประชวร ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ ณ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โดยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง จากใจผู้ช่วยงานพระองค์ภา ซึ้งใจสละเวลาแบกของแจกช่วยน้ำท่วม สุดห่วงอาการพระประชวร เมื่อเดือดร้อนจะเห็นพระองค์เสมอ ตามที่สำนักพระราชวังได้มีแถลงการณ์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงพระประชวรหมดพระสติ โดยอาการทางพระหทัย และทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ความทราบกันทั่วแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ได้รายงานลงรายละเอียดในแถลงการณ์ฉบับที่ 2 จากสำนักพระราชวัง ว่าพระอาการโดยรวมคงที่ในระดับหนึ่ง จังหวะการเต้นของพระหทัยควบคุมได้ด้วยพระโอสถ ผลการตรวจพระหทัยพบว่า พระหทัยยังบีบตัวได้ไม่ดีเท่าที่ควร ผลการฉีดสีของหลอดเลือดพระหทัยไม่พบความผิดปกติ คณะแพทย์ได้ถวายพระโอสถ และเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย ปอดและไต และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป ในวันที่ 19 ธันวาคม ประชาชนทั่วไป รวมถึงคณะวุฒิสภา คณะบุคคลจากหน่วยงานราชการต่างๆ ผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง ยังคงทยอยเดินทางมาลงนามถวายพระพรกันอย่างต่อเนื่อง อาทินายแซม มาเต กาเน่ นายกรัฐมนตรี ราชอาณาจักร เลโซโท นายแทนคุณจิตอิสระ เลขานุการ คณะทำงานทางการเมืองของประธานสภาผู้แทนราษฎรไทย อดีตสสกทม พรรคประชาธิปัตย์และครอบครัว ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นายกอบจ.สมุทรปราการ นายบินบรรลือฤทธิ์ พร้อมคณะมูลนิธิร่วมกตัญญู โดยมีตัวแทน จิตอาสาอำนวยความสะดวก เปิดใจบินบรรลือฤทธิ์ ตนเป็นประชาชนคนหนึ่ง ที่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่วนตนเคยพบพระองค์ภาตามเสด็จกับในหลวงรัชกาลที่ 10 ซึ่งพระองค์ท่านได้ทักทายประชาชนโดยไม่ถือพระองค์ ตนมีความรู้สึกประทับใจ ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์น้ำท่วม หรือประชาชนมีความเดือดร้อน พระองค์ทรงมีคำสั่งส่งครัวของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก ไปปรุงอาหารช่วยเหลือประชาชน พร้อมเสด็จนำถุงยางชีพ มอบให้กับประชาชนเป็นส่วนพระองค์ ตนมองว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชาชนมีกำลังใจ ที่จะต่อสู้กับชีวิตต่อไป พระองค์ท่านเปรียบเสมือนเจ้าหญิงของพี่น้องประชาชนชาวไทย ฉะนั้นหากมีอะไรที่เสียสละได้ในชีวิตของตน ตนยอมที่จะให้พระองค์ท่านได้กลับมามีพลานามัยที่แข็งแรงเหมือนเดิม ตนพร้อมที่จะทำเพื่อพระองค์ท่าน ทันทีที่คนได้รับสารจากสำนักพระราชวัง เรื่องพระอาการประชวรของท่าน ตนถึงกับน้ำตาไหล เพราะตนไม่รู้ว่าในภายภาคหน้าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างไรก็ตาม เมื่อมีแถลงการณ์ฉบับที่2ออกมา ก็บีบหัวใจตนมาก ขนาดผู้ชายอกสามศอกอย่างตนยังร้องไห้ทั้งนี้ ปกติตนจะสวดมนต์ 45 นาที แต่ทุกวันนี้ตนสวดมนต์นานกว่า1 ชั่วโมง ตนยอมทำทุกอย่างเพื่อพระองค์ท่าน ทุกคนก็พร้อมทำเพื่อพระองค์ท่าน ดังนั้น ตนอยากให้พระสกนิกรคนไทยทุกคนเข้มแข็ง ถ้าเรายิ่งไปจมอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพระองค์ท่าน ตนมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ฉะนั้นตนขอให้ทุกคนเข้มแข็ง ทำในสิ่งที่สามารถทำได้ในทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจ การสวดมนต์ต้องช่วยกัน ยิ่งเราจิตตก ก็จะยิ่งไปกันใหญ่ ตนเชื่อว่าสิ่งดีๆ และปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับพระองค์ท่าน นางสุวรรณาเคนน้ำเที่ยงประชาชน บอกว่าพอทราบข่าวพระองค์ประชวร ก็รีบเดินทางมาทันที เดินทางมาปักหลักหลายวันแล้ว โดยนำพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ภา และบทสวดมนต์โพชฌังนำมาสวดให้กับพระองค์ ให้หายจากอาการประชวรโดยเร็ว และอยากมาอยู่ใกล้พระองค์มากที่สุด จึงปักหลักอยู่บริเวณหน้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์นี้ นอกจากนี้ตนยังนั่งให้กำลังใจทุกวัน เพราะตนเคยมีโอกาสรับเสด็จพระองค์ภา ครั้งนั้น พระองค์ภาเข้ามาสัมผัสมือกับประชาชน รวมถึงตนด้วย และมีรูปถ่ายนั้นที่ติดหน้าตนเองอยู่ตนได้มีโอกาสสอบถามกับพระองค์ภา โดยพูดแบบธรรมดา เพราะใช้ภาษาทางการไม่เป็น ถามพระองค์ว่าแม่เป็นอย่างไรบ้าง พระองค์ภาก็ตอบกลับมา ว่าแม่สบายดี ไม่ต้องห่วง เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจ และตราตรึงอยู่ในหัวใจของเราตลอดมา เมื่อเห็นว่าพระองค์ทรงประชวร ก็รู้สึกอยู่นิ่งไม่ได้ ต้องเดินทางมาให้กำลังใจ ในจุดที่ใกล้ชิดพระองค์มากที่สุด นอกจากนี้ประชาชนที่เดินทางมาถวายพระพร เปิดเผยถึงความประทับใจ ที่พระองค์ภาครั้งหนึ่ง ได้ช่วยแพ็คถุงกระสอบ เพื่อช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วม โดยพระองค์ท่าน ได้ช่วยหยิบจับสิ่งของด้วย ทั้งที่มีข้าวสารและอาหารแห้ง น้ำหนักก็ประมาณ 22 กิโลกรัม ขณะที่นายธีรศักดิ์ เงยวิจิตร เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรม ออกประกาศเรื่องแนวทางจัดพิธีบำเพ็ญ เพื่อถวายพระพร แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพัชรกิติยาภา และแนวทางจัดกิจกรรม โดยเรียนหัวหน้าหน่วย ในสังกัดสำนักงานยุติธรรม ระบุตามแถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดาทรงพระประชวร ลงวันที่ธันวาคม 2565 นั้น เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และร่วมบำเพ็ญ เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้หายจากอาการพระประชวรโดยเร็ว สำนักงานศาลยุติธรรมขอเชิญหน่วยงาน ในสังกัดดำเนินการดังนี้ ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีขอพรตามหลัก ขอแต่ละศาสนากับคณะสงฆ์ และผู้นำศาสนาในจังหวัด สำหรับหน่วยงานในส่วนภูมิภาค สามารถเข้าร่วมพิธีกับจังหวัดได้ พิจารณาจัดพิธีทำบุญตักบาตรบริจาคโลหิต หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วแต่เห็นสมควร พิจารณาจัดพิธีบำเพ็ญสาธารณกุศล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เช่นการปล่อยปลาหรือปล่อยสัตว์ โดยซื้อปลาหรือสัตว์ที่จะทำการปล่อยจากตลาด หรือแหล่งจำหน่ายเพื่อบริโภคเป็นหลัก ทั้งนี้สำนักงานศาลยุติธรรมขอความร่วมมือหน่วยงานในสังกัดสำนักงานศาลยุติธรรม งดจัดกิจกรรมรื่นเริง เนื่องในโอกาสเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปี 2566 นอกจากนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี